อ่า ข้อ สี่สิบสี่ นะครับ บอกว่าแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์คือข้อใด ดาวแคระขาวเนบิวลาเนี่ยนะครับ คือดาวฤกษ์เนี่ยจะเกิดจากการยุบตัวของไอ้พวกเจ้าเนบิวลานะครับ แล้วก็ทำให้เกิดพวกดาวแล้วก็ระบบต่างๆ เช่นของเราก็ระบบสุริยะอะไรเนี่ย เกิดมาจากเนบิวลานะครับ ส่วนข้ออื่นดาวแคระขาวแคระดำยักษ์แดงดาวยักษ์พวกนี้ไม่ใช่นะครับ เป็น อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ วัฏจักร ของดวงอาทิตย์นะครับ ของดาวฤกษ์นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูข้อถัดไป อ่า ข้อ สี่สิบห้า บอกว่าข้อใดไม่ได้เกิดจากพายุสุริยะนะ ไม่ได้นะ ไม่ได้เกิด อ่า เกิดแสงเหนือใต้ใช่นะครับ เวลาพายุสุริยะมาปะทะชั้นบรรยากาศบริเวณขั้วโลกเนี่ยก็จะมีการเกิดแสงเหนือใต้ขึ้น เกิดฝนฝนดาวตกไม่เกี่ยวกันนะครับ ฝนดาวตกเกิดจากพวกเศษฝุ่นในอวกาศ หรือว่า อ่า เศษวัตถุที่มันตกแล้วมาเผาไหม้บน บนชั้นบรรยากาศ วงจรอิเล็กทรอนิกส์บนดาวเทียมเสียหาย ใช่ การติดต่อสื่อสารโดยคลื่นวิทยุขัดข้อง ใช่ เข็มทิศไม่สามารถใช้งานได้ ใช่นะครับ เกิดจาก พายุสุริยะทั้งนั้นนะครับ แต่ข้อที่ไม่ใช่คือข้อที่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่า ข้อ สี่สิบหก นะครับ บอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับดวงจันทร์นะครับ อ่า บอกว่าบนดวงจันทร์มีน้ำ ไม่มี บนดวงจันทร์ไม่มีน้ำ บรรยากาศที่ห่อหุ้มดวงจันทร์มีความหนาแน่นมาก ไม่มีบรรยากาศห่อหุ้ม บรรยากาศเบาบางมากนะครับ ทำให้บนนั้นไม่มีลมด้วยนะ สำคัญเลย อ่า อุณหภูมิของดวงจันทร์มีความร้อนมากกว่าดาวศุกร์ ไม่ใช่นะครับ อุณหภูมิไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ บนดวงจันทร์ไม่มีสนามแม่เหล็กคล้ายโลก ใช่นะครับ บนดวงจันทร์ไม่มีสนามแม่เหล็กนะ เพราะว่ามัน อ่า อาจจะเป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กนะครับ จากที่เขาสันนิษฐานนะครับ อ่า เขาก็เลย เขาเลยบอกว่ามัน มันไม่มีสนามแม่เหล็ก เพราะว่ามัน มันเป็นวัตถุที่เล็กเกินไปนะครับ อ่า ผิวของดวงจันทร์เย็นและอ่อนนุ่มตลอดเวลา อ่า ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นข้อ ที่มันถูกจริงๆก็คือข้อที่สี่ครับ คือ ตอนที่เขาไปสำรวจเนี่ยนะครับ เขาก็พบอยู่หลาย หลายข้อนะ เช่นว่าบนดวงจันทร์ไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะครับ ข้อ อันที่สองนะครับ เขาบอกว่าบนดวงจันทร์ไม่มีออกซิเจนนะครับ บรรยากาศห่อหุ้มน้อยมาก ตามที่ครูพูดไป ข้อที่สามบอกว่า อ่า แร่ธาตุที่ค้นพบในดวงจันทร์ได้ ได้แก่แมกนีเซียม แมงกานีส แล้วก็โคบอลต์นะครับ ข้อสี่บอกว่าผิว ผิวของดวงจันทร์นั้นเย็นแล้วก็แข็งตัว ข้อห้านะครับ บอกว่า อ่า จากการสำรวจเนี่ย พบว่าอุณหภูมิบนดวงจันทร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงมาก เช่น ด้านที่รับแสงดวงอาทิตย์ก็จะร้อนจัดเลย ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงอาทิตย์ก็จะเย็นจัด เนื่องจากไม่มีชั้นบรรยากาศห่อหุ้มเหมือนโลก แต่เมื่อความร้อนต่ำกว่าดาวศุกร์มากนะครับ คือดวงจันทร์มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขณะที่ดาวศุกร์มีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย องศาเซลเซียสนะครับ อ่า ข้อต่อไปที่เขาพบก็คือพบว่ามีแรงดึงดูดน้อยมากนะครับ เนื่องจากมวลเล็กกว่าโลกตามที่ครูพูดไป แล้วก็เนื่องจากว่ามวลมันเล็กมันจึงไม่มีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะ อ่า ข้อที่สี่สิบเจ็ดบอกว่าเมื่อมนุษย์ต้องไปอยู่ในอวกาศเป็นเวลานาน ข้อใดคือผลกระทบต่อมนุษย์ในอวกาศ สมองสั่งงานได้ช้าลงและมีการทรงตัวไม่ดี อืม มีส่วนแต่ไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับ อ่า สมองสั่งงานได้ช้าลง และมีความดันโลหิตต่ำนะครับ อ่า หัวใจเต้นเร็วขึ้นและมีความดันโลหิตสูง สมองสั่งงานได้ช้าลงและมีความดันโลหิตสูง อ่า หัวใจเต้นช้าลงและกล้ามเนื้อมีขนาดเล็กลง อันนี้คือผลเต็มๆเลยนะ เนี่ยนะครับ คือเวลาเราไปอยู่บนอวกาศเนี่ยแรงโน้มถ่วงมันน้อยนะครับ ดังนั้นหัวใจจึงไม่จำเป็นต้องเต้นเร็วเพื่อสูบฉีดเลือดออกไปแล้วนะครับ อ่า แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีแรงมากและไม่ต้องออกแรงมากเราก็เคลื่อนไหวได้ ทำให้ อ่า กล้ามเนื้อนั้นจะมีขนาดเล็กลง เช่น ถ้าเราไม่ออกกำลังกายแบบเนี้ย กล้ามเนื้อของเราก็จะไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหม แต่ว่าถ้าออกกำลังกายตลอดอย่างเช่นพวกนักมวยอะไรแบบเนี้ย ก็จะเห็นว่ากล้ามเนื้อนั้นเขามีแบบเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็แข็งแรงมากนะครับ ดังนั้นก็นี่แหละเป็นผลจากการที่ อ่า ที่เราไปอยู่ในอวกาศนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าคนที่ไปอยู่ในอวกาศถ้าดูหนังนะครับ ก็จะนักบินอวกาศเนี่ยต้องออกกำลังกายด้วยนะ เพื่อที่จะคงสภาพของการเต้นของหัวใจแล้วก็การทำงานของกล้ามเนื้อให้มันทำงานอยู่นะครับ อ่ะ ไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่า ข้อ สี่สิบแปด นะครับ บอกว่า อ่า ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของกระสวยอวกาศนะครับ เครื่องยนต์หลักของยานขนส่งอวกาศ ใช่ จรวดขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็ง ใช่ ถังออกซิเจน ไม่มีนะครับ อ่า ถังเชื้อเพลิงภายนอก ใช่ ยานโคจร ใช่นะครับ อ่า ที่ครูบอกว่าไม่มีคือมันไม่ ไม่ใช่ส่วนประกอบหลักของกระสวยอวกาศนะครับ ดังนั้นอันนี้จะตอบข้อที่สามนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ อ่า ข้อ สี่สิบเก้า นะครับ บอกว่าต้นชบาของนายมิวนะครับ นายมิวเนาะ อ่า มีการรดน้ำด้วยนะครับ อ่า น้ำทิ้งจากการซักเสื้อผ้านะครับ นายมิวสังเกตว่าต้นชบาที่มีการรดน้ำด้วยน้ำทิ้งจาก อ่า การซักเสื้อผ้าพบว่า อ่า มีหนอนมาทำลายต้นชบาน้อยกว่าต้นชบาที่รดน้ำด้วยน้ำธรรมดานะครับ จากข้อความข้างต้นนักเรียนคิดว่าเป็นข้อความที่แสดงถึงอะไร โอเค คือเกิดจากการสังเกตนะครับ ที่เขาสังเกตว่า อ่า เขารดด้วยน้ำทิ้งจากซักผ้าเนี่ย จะ อ่ มีแมลงหรือว่าหนอนเข้ามากัดไปน้อยนะครับ ก็คือง่ายๆเลย คือจะเกิดจากการสังเกตความรู้หลายๆอย่างนะครับ เริ่มต้นจากการสังเกตนี่แหละ ส่วนที่เหลือค่อยมาทำการทดลอง พอทดลองเสร็จก็จะทราบเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ทราบเป็นข้อเท็จจริงเสร็จก็ บางครั้งถ้ายังไม่ทราบแน่ชัดก็เป็นทฤษฎีอะไรแบบนี้ สมมุติฐานก็เริ่มจากนี่แหละ สังเกตแล้วก็มาเดาดูสินะครับ พอเดาเสร็จปุ๊บก็มาทดลองนะครับ พอมาทดลองเสร็จปุ๊บก็อาจจะมาสรุปถ้ามันแน่นอนก็เป็นข้อเท็จจริง หรือไม่ก็เป็นทฤษฎีอะไรเนี่ยนะครับ แต่ ความรู้หลายๆอย่างนั้นนะครับ จะเริ่มต้นจากการสังเกตนะครับ แล้วก็การตั้งคำถามนะครับ โอเค ที่ข้อถัดไปนะครับ ข้อห้าสิบนะครับ บอกว่าในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ถ้าผลการทดลองนั้นไม่ตรงตามสมมติฐานที่ตั้งไว้แต่แรก นักเรียนควรทำอย่างไร ต่อไปในอันดับแรก ถ้าเราตั้งไว้แล้วพูดง่ายคือเดาผิดอ่ะ ทำไง เอาง่ายๆคือเดาใหม่เลยครับ ก็คือตั้งสมมติฐานใหม่แค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็เริ่มทำการทดลองใหม่นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการวิทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือ อ่า เหมือนกับเวลาเขาทดลองวัคซีนอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะ ตั้งสมมติฐานว่า เอ๊ะ เอานี้มาผสมนี้น่าจะได้ผลกับเชื้อโรคนี้ ถ้ามันไม่ได้ผลปุ๊บ เขาก็จะไปตั้งสมมติฐานใหม่ ลองเอานี้มาผสมกับนี้นี่ได้ผลหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย นี่ก็คือ อ่า กระบวนการในการทำงานนั่นเอง หรือการตั้งสมมติฐาน นะครับ ถ้ามันผิดก็เริ่มตั้งใหม่แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อ่า ก็ ที่จริงไม่ต้องหักคะแนนก็ได้นะ นะครับ เนาะ ใช่ไหม ก็เขียนมาว่าทำไมสมมติฐานถึงผิด นะครับ แล้วก็ไปเริ่มใหม่ดีกว่า ดีกว่าที่จะมาเมคข้อมูลแล้วก็ เอ่อ ให้มันถูก แต่ว่าไม่รู้เลยว่าแล้วที่ถ้าทำแบบนี้มันผิดหรือเปล่า เราก็เคยทำแต่อะไรที่มันถูกใช่ไหม ลองทำผิดสักอย่างจะเป็นอะไรไปเนาะ อ่า ดังนั้นก็เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็ เขาออกมาให้ทดลองอยู่แล้วนะครับ อ่ะ โอเค ก่อนจะบ่นมากกว่านี้นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ ชุดที่สองนะครับ อ่า ก็ลอง อ่า ไปติดตามดูนะครับ ก็ อ่า ฝึกทำบ่อยๆนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นชุดที่สองแล้วนะครับ ใครยังไม่ดูชุดแรกก็กลับไปดูนะครับ อ่า ถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจครูด้วย ครูจะได้มี อ่า กำลังใจในการที่จะมาทำคลิป อ่า สอนแนวข้อสอบอะไรแบบนี้ให้นักเรียน เพราะครูเชื่อว่า อ่า การเรียนก็สำคัญ การฝึกทำข้อสอบก็สำคัญด้วย ถ้าเราจะไปสอบให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็หวังว่า คลิปที่ครูทำมาจะมีประโยชน์กับนักเรียนทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วเจอกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ